การดูแลลูกค้านะครับ ก็ โดยมากนะครับ ลูกค้าที่ในอาร์มก็จะเป็นกันเองนะครับ คือให้ความเป็นกันเองระหว่าง พนักงานกับลูกค้านะครับ เข้ามาก็ จะซ่อมหรือไม่ซ่อมก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นลูกค้าเราหรือว่าจะเป็นลูกค้า ของรถเล็กหรือรถใหญ่แล้วแต่ก็คือ ทักทายเขาทั้งหมดนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกค้าของรถใหญ่อย่างเดียวนะครับ ก็ การพูดคุยกันนะครับ ก็ ธรรมดานะเหมือนทั่วไปนะครับ สอบถามทุกเรื่องนะครับคือได้ทุกเรื่องนะฮะ ไม่ว่าลูกค้าจะสอบถามเรื่องอะไรนะฮะหรือว่าคุยกันทั่วๆไปนะครับ ก็หลักๆคือ การบริการด้วยใจนะครับ กับพฤติกรรมนะครับในการทำงานของเรานะฮะ ก็ การทำงานนะครับ ก็ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้านะฮะต้อง ให้ความเชื่อมั่นนะฮะ ลูกค้ารีบนะฮะหรือว่าอะไรแล้วแต่นะถ้าลูกค้าต้องการถ้าเราทำให้ได้ก็ควรจะทำให้นะฮะ เพราะว่า เขาเองก็จะได้ไว้วางใจเราในการทำงานนะครับ มีเวลาจำกัดอะไรแล้วแต่นะก็ทันหรือไม่ทันนะเราก็ต้อง ชี้แจงเขานะครับ หรือว่าบางครั้ง ดูแล้วมันไม่ทันหรอกแต่ก็เราก็ควรจะทำให้เขานะในเมื่อลูกค้าต้องการนะแล้วก็มันไม่ได้ มากจนที่เราจะทำไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เราให้ความใส่ใจนะครับ ก็ ถ้าทำได้นะครับ ทุกคนนะมันก็ดีนะครับ มันไม่ใช่ว่า จะดีเฉพาะ เราคนเดียวนะเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องทีมงานทั้งหมดนะครับ คนคนเดียวไม่สามารถที่จะนำพาไปได้นะก็ทีมงานทั้งหมดก็ต้องช่วยกันนะแล้วก็มีผลงานทั้งหมดครับผม
สวัสดีครับผมนายนุชาศรีตปัญญะนะครับ มีวิธีการดูแลลูกค้านะครับในกรณีที่ลูกค้าเข้ามาใช้งานบริการที่ศูนย์บริการ ในส่วนของศูนย์ในอาร์มเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นศูนย์เปิด คือมีการพูดคุยแลก สอบถามกับลูกค้าได้โดยตรงเลยถ้าเกิดว่าลูกค้ามีปัญหาเนี่ยเราสามารถพูดคุยแล้วก็พาลูกค้าไปที่รถอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดของงานที่ลูกค้าต้องการที่จะซ่อม แต่ถ้าเป็นงานเปลี่ยนถ่ายก็ส่วนมากจะไม่มีปัญหาอะไรลูกค้าก็จะขึ้นห้องพักลูกค้าเลยแต่ในกรณีที่เป็นงานซ่อมเกี่ยวกับเสียงดังมีน้ำมันรั่ว อย่างเงี้ยเราก็จะพาลูกค้าไปดูด้วยกันเลยพร้อมบอกวิธีว่าจะต้องทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายยังไง ถ้าลูกค้ารับได้เราก็ซ่อมถ้าลูกค้ายังรับไม่ได้เราก็พูดคุยกับลูกค้าว่ามันจำเป็นนะมันสำคัญนะมันต้องซ่อมจริงๆก็อยากจะให้ทำเพราะว่ามันอันตรายเกิดพี่ใช้ไปแล้วรถมันเสียหายมันจะเสียมากอันนี้ก็พูดกันไปเลยในกรณีที่ลูกค้า ต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าเขาจะพูดกลับมาเลยเราก็จะบอกไปเลยว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายต้องมี ระยะเวลาในการทำเพิ่มขึ้นหรือในกรณีที่ทำไม่ทันก็จะบอกไปเลยพี่สะดวกที่จะเป็นวันหลังไหมวันนี้ผมอาจจะทำให้พี่ได้แค่นี้แค่นี้นะแล้ววันหลังเราก็นัดมาทำใหม่ ในส่วนของกรณีที่ลูกค้าไม่พอใจหรือว่าร้องเรียนเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับเพราะในการซ่อมรถอย่างเนี้ยเราเจออยู่แล้วเราก็จะมันได้เปรียบตรงที่ว่าเราไปลงซ่อมเปิดคือลูกค้าลงไปเลยถ้าลูกค้าไม่พอใจเนี่ยเราจะง้อลูกค้าเลยบางทีก็ขอโทษกันเลยว่าพี่ผมทำไม่ถูกต้องนะผมทำไม่ดีผมขอโทษเลยเราจะป้องกันการร้องเรียนในส่วนนี้ด้วยคือลูกค้าก็เรายังกล้ารับผิดในส่วนที่เราทำไปอันนี้ก็มีให้เห็นเราก็ทำเลย ก็ว่ามันเป็นผลดีที่ว่าลูกค้าก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากคือเราผิดก็รับผิดไปเลยในส่วนของในกรณีที่มีการซ่อมแล้วมีค่าใช้จ่ายเยอะ อันนี้ก็มีเหมือนกันเราก็จะแนะนำลูกค้า เพราะว่าชิ้นส่วนนั้นมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแต่ลูกค้าไม่มีเงินจริงๆเราก็จะแนะนำว่ามันอาจจะต้องมีของเกรดที่ต่ำกว่านี้ แต่เราก็จะสามารถจัดหาให้โดยเป็นร้านอะไหล่ ก็แนะนำไปเลยครับว่าอย่างเราจะสามารถจัดหาให้ได้แต่ว่าคุณภาพของสินค้าอาจจะไม่ได้เหมือนกับของแท้ที่เป็นอยู่ในศูนย์แต่ราคาด้อยลงไปแต่ถ้าพี่เปลี่ยนไปก่อนใช้งานแล้วพี่ พอจะมีเวลามาเปลี่ยนหรืออยากจะเปลี่ยนของแท้ก็กลับมาเปลี่ยนให้เราได้แจ้งเราเราก็จะจัดหาให้พี่ได้ในส่วนนี้คือการเป็นการบริการเกี่ยวกับงานอะไหล่นะมันก็มีอยู่แล้วสำหรับบางตัวมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพง เราก็จะจัดหาลูกค้าให้เพื่อให้ลูกค้าซ่อมกับเราในกรณีที่ มีการทำข้างนอกนะมันมีอยู่แล้ว คือเราหาของให้ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าไม่สะดวกที่จะให้เราหาลูกค้าสะดวกให้เราหาเองเราก็จะแนะนำลูกค้าไปเลยว่าพี่ผมพอจะมีร้านนี้นะที่สามารถบริการพี่ได้ก็ให้พี่ไปลองคุยกับเขาดูคุยเงื่อนไขการรับประกันดูว่าซื้อสินค้ามาแล้วอะไรมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเขาพี่รับได้ไหมพี่รับได้พี่ก็ซื้อมาให้ผมผมก็จัดการให้พี่เปลี่ยนให้ ในส่วนของอะไรก็น่าจะมีแค่นี้ ในส่วนของการบริการ ที่เห็นลูกค้าถ้ามีการซ่อมรถข้างนอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ไม่เคยซ่อมกับเราเลยหรือว่า เคยซ่อมกับเรานานๆมีการซ่อมกับเราแต่ว่ามีการรถเสียข้างนอกเนี่ยเราจะซ่อมออกไปซ่อมให้ลูกค้าเลยเราก็ไม่ได้ถามว่าพี่ยังไงไหมคือไปดูให้ลูกค้าก่อนเลยว่าพี่มันเสียยังไง ต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราออกไปดูเลยออกไปลากเข้ามาก่อนเลยแล้วพี่สะดวกยังไงจะซ่อมหรือไม่ซ่อมเราก็คุยกับพี่เขาไปเลยอันนี้ก็คือเป็นการบริการที่ไม่ใช่ลูกค้าเรานะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้า ขาจรนะ ที่ไม่ได้นัดหมายแต่ว่าบางทีรถในโรงซ่อมเรามันเต็มแล้วมันมีครับอย่างเงี้ยเราจะขอเบอร์โทรแล้วก็จดไว้บางทีน้องทางในออฟฟิศเขาจะจัดการคิวให้เลยคือเขาจะนัดคุยกันเรียบร้อยเลยว่าพี่สะดวกวันหลังไหมถ้าไม่ได้จริงๆพี่สะดวกที่จะรอผมก็บอกเวลาไปเลยว่าประมาณเท่านี้เท่านี้นะอาจจะเป็นช่วงเย็นนะหลังจากที่ผมซ่อมรถที่มันซ่อมงานนัดของผมเสร็จแล้วผมก็จะดูแลให้บางคนก็รอนะครับแต่บางคนก็ไม่รอนะก็ถามถึงว่ามีศูนย์บริการที่ใกล้กว่านี้ไหมคือจะไปทางนี้เราก็จะแนะนำลูกค้าให้ไปเลยบางทีมีเบอร์โทรเราก็โทรถามทางศูนย์นู้นเลยว่าไอ้พี่ทางพี่มีสะดวกที่จะมีคิวซ่อมไหมถ้ามีคิวซ่อมเราก็แนะนำลูกค้าถ้าลูกค้าสะดวกไปเราก็ พูดกับลูกค้านะว่าพี่บางทีผมก็อยากทำให้พี่นะแต่ผมทำให้พี่ไม่ได้เพราะว่าคิวผมมันไม่ว่างอะไรเงี้ยพี่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการรอ
ครับสวัสดีครับผมนายธวัชชัยชมพูพื้นนะครับ เป็นช่างประจำกรุ๊ปรถเล็กนะครับกรณีที่เรา ได้พบเห็นปัญหาเพิ่มเติมจากลูกค้าแกล้งซ่อมนะครับเราก็จะทำการ เสนอราคาแล้วก็หรือถ้าลูกค้าสะดวกอยู่ในศูนย์บริการเราก็จะเรียกลูกค้าลงมาดูที่ตัวรถเลยนะครับเพื่อในการตัดสินใจของลูกค้าครับแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าในศูนย์นายอามของเรานะครับก็คือเป็นลูกค้าชาวสวนนะครับในการที่ <coughs> ลูกค้าที่จะ ในด้านพูดคุยนะครับลูกค้าก็คือจะพูดคุยง่าย แล้วก็เข้าใจดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ การบริการ ก็คือลูกค้าจะส่วนมากก็คือจะอยู่บนห้องพักลูกค้าหรือว่านั่งอยู่ข้างๆโรงซ่อมนะครับก็คือการเรียกหาลูกค้าก็คือจะสะดวกในการบริการ แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าชาวสวนยางก็คือจะมาจากต่างจังหวัด อันนี้ก็คือ เข้ามาพบคุยกับลูกกับช่างในการทำงานนะครับเพื่อ หมายถึงก็คือมันง่ายต่อการสื่อสาร แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็ได้รับการแก้ไขที่ดีครับก็คือ จะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเรียนหรือว่าการพูดคุย ก็คือสามารถตัดสินใจทำได้เลยครับก็คือในด้านอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ
สวัสดีครับ ผมนายจรัญสารเจริญนะครับ ชื่อเล่นชื่อหลอดครับ ตำแหน่งพนักงานอะไหล่และศูนย์บริการสาขานายอามนะครับ ครับผมในส่วนของการดูแลลูกค้านะครับ เกี่ยวกับอะไหล่ของเราก็ ส่วนใหญ่จะมีครบให้บริการลูกค้าครบถ้วนนะครับ ถ้าเป็น อะไหล่บางตัวที่ไม่มีอะไรเงี้ยเราก็จะมี การออกใบ มัดจำให้กับลูกค้าในการสั่งอะไหล่นะครับ ก็จะมี การสั่งอะไหล่ เร็วสุด อยู่ที่ 3 วันนะครับ ช้าสุดอยู่ที่ประมาณ 5 วัน ตอนนี้ถ้าเกิดว่า เราก็มีบริการโทรตามลูกค้าให้กลับเข้ามา เปลี่ยนอะไหล่ของเราด้วย เราก็จะมีบริการของเราเองนะครับในส่วนของรับรถเราก็ จะช่วยกันนะครับจากคนในออฟฟิศการรับรถก็ ต้อง คอยสอบถามลูกค้าว่า ต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากการเช็คระยะอะไรเงี้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์เวชกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อหนู ตำแหน่งพนักงานเคลมค่ะ ก็การทำงานนะคะ ก็ถ้าเริ่มทำตั้งแต่รับรถ เราก็จะช่วยกันรับรถพนักงานในออฟฟิศ3คน การรับรถของเราก็ จะดูระยะว่าวันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้าง แล้วก็มีแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของลูกค้าที่ถึงระยะแล้วแต่ยังไม่ทำก็จะบอกข้อดีข้อเสีย ของให้ลูกค้ารับทราบ แล้วก็คือขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะตกลงทำหรือไม่ทำ ก็จะมาในส่วนของ การเงินก็จะอธิบายการ ทำของวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง ลูกค้าชำระเงินเท่าไหร่ แล้วก็รายการครั้งต่อไปมีรายการอะไรบ้าง ครั้งต่อไปมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็จะแจ้งลูกค้าเสร็จตอนชำระเงินเลยนะคะ ส่วนของหน้าที่หลักก็คืองานเคลม งานเคลมปกติแล้วเนี่ยอะไหล่จะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะ จะต้องมีการนัดหมายลูกค้า เราก็จะทำการนัดหมายลูกค้า ว่า ปกติก็จะนัดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยน แต่ก่อนที่จะถึงเวลาที่ลูกค้ามาเปลี่ยนเราก็จะมีการโทร confirm โทรนัดยืนยันลูกค้าอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ว่าตกลงลูกค้าจะมาวันนี้หรือเปล่า ก็มีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ